สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางลาวพัฒนานะคะ สูตร 2 นะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สำหรับวันที่ 20 ที่ผ่านมานะคะแอดก็จะพาไปสรุปผลก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ แนวทางต่อนะคะ ออก 6 นะคะ 5 3 5 1 3 นะคะ สำหรับชุด 6 ตัวนะคะ มาดูกันนะคะว่า 3 ตัวนะคะ 513 นะคะ 513 นะคะ 2 ตัวบนออก 13 นะคะ 2 ตัวล่างนะคะ ทาง บางเว็บนะคะก็ 35 นะคะ ทางสปป.ลาวนะคะ 65 นะคะ มาดูกันนะคะว่าแอดให้เข้าหรือหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าหลุดแต้มเดียวนะคะ วิ่งรูดมานะคะ 5 1 นะคะ พี่น้องจ๋ามา 5 กับ 1 นะคะ 2 ตัวนะคะ พี่น้องจ๋า สายวิ่งสายรูดนะคะ ก็จะเข้า ทางล่างนะคะ เข้าล่างนะคะ 53 นะคะ ถ้าวิ่งรูดเนาะถ้าบางเว็บก็ได้ 65 ไปด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าก็เข้าวิ่งรูดนะคะ ก็ยินดีกับพี่น้องสายวิ่งสายรูดนะคะสำหรับสายเจาะวันนี้นะคะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับสูตร 2 นะคะ ไปลุ้นกันต่อนะคะ วันที่ ออกทุกวันจันทร์พุธนะคะ จันทร์พุธแล้วก็วันศุกร์นะคะ วัน ศุกร์นะคะ วันที่ 22 นะคะ วันที่ 22 นะคะ เดือน 10 นะคะ 2564 นะคะ กับแอดเพียรนะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ ลาวพัฒนานะคะ สูตร 2 นะคะพี่น้อง เจาะให้บนล่างนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ พี่น้องจ๋าที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กับเพียรนะคะ สำหรับเจาะ 4 ตัวนะคะ เจาะ 4 ตัว 3 ตัวนะคะ เกือบแตก 3 ตัวนะคะ ผิดแค่แต้มเดียวเนาะ เสียดายมากๆนะคะพี่น้อง แอดเจาะได้ 1 4 5 นะคะ แนวทางออก 513 นะคะ แล้วก็ 35 นะคะ 3 ตัวก็เกือบแตกนะคะ เสียดายมากๆ ถ้า 514 ก็ได้เฮกันอีกนะคะพี่น้อง เอาเลขวิ่งรูดไปก่อนนะคะ เลขวิ่งรูด 6 7 3 4 นะคะ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ ชอบตัวไหนตามตัวนั้นนะคะ เด่นนะคะ วันนี้สูตร 2 ตัวนะคะ แอดให้ 3 นะคะ แล้วก็ให้ 6 นะคะ 3 กับ 6 นะคะ 2 ตัวสำหรับตัวเด่นสูตร 2 นะคะ 3 6 สายเจาะนะคะ สายเจาะนะคะก็จะมี 3 1 นะคะ เน้นรูดนะคะ พี่น้องบางทีตัวเจาะนี่ก็จะเข้ายากหน่อยเนาะ 31 นะคะ 34 36 37 นะคะ ส่วน 6 นะคะก็จะมี 61 นะคะ 64 นะคะ 67 68 นะคะ สำหรับสายเจาะนะคะ เดี๋ยวแอดจะเน้นให้นะคะ เอาชุดกันไปด้วยนะคะ ถ้าไม่ชอบตัวเด่นก็สามารถเอาตัวกันนะคะ ถ้าไม่ชอบตัวกันนะคะ ก็ผ่านนะคะ 75 นะคะ 44 48 เพิ่มนะคะ ตัวเด่นนะคะ 38 นะคะ โอ้ย ตัวชอบนะคะ 34 43 36 63 นะคะ 37 ก็สวยนะคะ พี่น้อง 37 ก็สวย เอาไว้เป็นตัวกันนะคะ สำหรับพี่น้องไม่ชอบตัวที่แอดชอบ สามารถเอาตัวรองนะคะ ถ้าชอบตัวรองก็ไม่ว่ากันนะคะ เน้นรูดนะคะ เอาให้ชัวร์เนาะ วิ่งก็ได้ รูดก็ได้เนาะ สำหรับ 6 นะคะ 67 76 นะคะ 64 46 นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ แอดให้กัน 75 นะคะ แล้วก็ 44 นะคะ สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้ป้องกันการลืมนะคะ รอลุ้นรอออกนะคะ พี่น้องจ๋า สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆ พี่น้อง FC ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ เฮงๆ รวยๆ นะคะ ลุ้นๆ ไปด้วยกันนะคะ หยิบจับไปแล้วนะคะ อย่าลืมไปกลับด้วยเนาะ หยิบตัวไหนจับตัวไหนไปนะคะ อย่าลืมนะคะ ไปกลับเนาะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะคะ แนวทางร่วมกันนะคะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกแนวทางเนาะ สำหรับคลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ สวัสดีค่ะ